เราเคยอยู่ด้วยกัน ยี่สิบ กว่าปีก่อน ผมอยู่ในคณะรัฐบาล ซึ่งมีพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นผู้ที่พวกเราทุกคนก็ยอมรับในความเป็นผู้นำของท่าน ทำความเจริญมากมายให้กับประเทศ ก็คือท่านทักษิณชินวัตร แล้วผมผมก็จำมาจนถึงวันนี้ครับ ท่านนายกทักษิณ ท่านมักจะไม่พอใจกับคณะรัฐมนตรีที่นำเอาปัญหามาเป็นข้อแก้ตัวในการทำงาน เมื่อใดก็ตามมีปัญหาเช่นนี้ ท่านจะปิดไมค์รัฐมนตรีคนนั้น แล้วพูดว่าจำไว้นะ Loser sees problems in every solution ภาษาไทยก็แปลว่าจำไว้นะ ผู้แพ้จะเห็นปัญหาในทุกทางออก และ winner sees solution in problem ซึ่งก็คือผู้ชนะจะเห็นทางออกในทุกปัญหา ตัวผมและคณะมนตรีทั้ง สามสิบหก คนเป็นอย่างหลังครับ ชนะไม่ชนะไม่รู้ แต่พวกผมเห็นทางออกในทุกปัญหา